ธรรมศาสตร์จริงๆในแง่หนึ่ง มันเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัยนะ คือผมรู้สึกมันก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ที่มีชีวิต คือตัวมันเองอะ คือที่บรรจุประวัติศาสตร์และบันทึกประวัติศาสตร์โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศนี้เอาไว้ ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเลย มันเป็นมากกว่าสถานที่มันคือความทรงจำ ที่เคลื่อนไหวที่มีชีวิต ฉะนั้นคือแน่นอนมันผ่านมาทุกเหตุการณ์นะ สงครามโลกก็ผ่านมาการปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้ง 14 ตุลา 6 ตุลาแต่รุ่นผมเนี่ยแน่นอนผมไม่ทัน ไอเหตุการณ์เหล่านั้นแล้ว
มันเริ่มตั้งแต่ นำ จอมพลถนอมกลับมาหนหนึ่งแล้วก็ถูกขับไล่ออกไป มันต่อด้วย นำจอมพลประภาสจารุเสถียรกลับมาแล้วก็ถูกขับไล่ออกไปแล้วก็จบลงด้วยการให้จอมพลถนอมเนี่ย ไปบวชเป็นเณรที่สิงคโปร์แล้วก็เข้ามาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดบวรนิเวศที่ บางลำพู
วันที่ 5 ตุลามีโทรศัพท์ มาตามอาจารย์ป่วยกลับกรุงเทพเพราะมันมีเหตุการณ์วุ่นวายที่ธรรมศาสตร์ ชัยยันก็บอกผมว่าเป็นโทรศัพท์ที่เรียกอาจารย์ป่วยไปฆ่า อาจารย์ป่วยกลับมาธรรมศาสตร์เนี่ยอาจารย์ป่วยก็ไล่คนออกจากธรรมศาสตร์
บรรดากลุ่มประชาชนผู้รักชาติได้ตั้งตัวแทน ขึ้น
ที่จำได้ก็คือพอเห็นก็เกิดละครและวิทยุก็ปลุกระดมใหญ่เลยเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะอาจารย์ป่วยก็มาเตือนแล้วในช่วงนั้นนะคะแต่ก็หลายคนรวมทั้งตัวเองก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีการปราบ
ปี 19 ตอนนั้นก็ถือว่า สถานการณ์ปลุกระดม โดยวิทยุยานเกราะปลุกระดมอยู่หลายวันเนี่ย เช่นผมก็ถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ
การยึดอำนาจครั้งนี้ ก็เพื่อรักษาสถาบันที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขแห่งรัฐให้ดำรงอยู่ตลอด
6 ตุลา ตอนนั้นก็อาจหารว่าไปเป็นกาด เป็นสมัครเป็นกาดให้กับ คนที่มาชุมนุม เป็นกาดอยู่ด้านหน้าในขณะที่ธงชัยกับอาจารย์สมศักดิ์ขึ้นเวทีอยู่ในเวลานั้น ตอนนั้นตอนรุ่งสางแล้วแล้วก็เอาคนเข้า ที่ตึกเศษใต้ตึกเศษก็ไปอยู่ที่ใต้ตึกเศษเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์นั่นแหละ แล้วก็โดนจับ คลานออกมา หน้าสนามบอลให้ ทหารเหยียบหัวเล่นอยู่
6ตุลานี่ เผอิญนะครับ ปีนั้นเนี่ย อเมริกันเขา ตั้งประเทศมาครบ200 ปี เขาก็อยากจะเชิญคนไทย ไปสักคนหนึ่งแล้วก็ขากลับมาทางแปซิฟิกก็มา แล้วก็แวะลอนดอน วันรุ่งขึ้นจะไปปารีสแล้วจะกลับเมืองไทยที่ไหนได้ ลอนดอนคืนนั้นมันเกิด6ตุลาขึ้น เมียผมส่งโทรเลขไปไม่กล้าเอ่ยชื่อผมเลยครับส่งถึงน้องชายผมซึ่งเป็นลูกคนละพ่อเขานามสกุลต่างกัน ว่าให้บอกน้องชายผมบอกพี่ชายเพิ่งกลับ เนี่ยแต่ผมอยู่มันก็คงฆ่าผม
คือวันที่5เนี่ยเรายังอยู่ในท่าพระจันทร์ตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ยสถานการณ์มันตึงเครียดมากๆนะครับเพราะว่านักศึกษาก็ชุมนุมอยู่ที่สนามฟุตบอล นะฮะ นักศึกษาซึ่งเคยชุมนุมอยู่ใน ท้องสนามหลวงเนี่ยก็ ย้ายอพยพเข้ามาอยู่ใน ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ อาจารย์ป่วยก็พยายามห้าม ว่า อย่าเข้ามา เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ป่วยก็ดีอาจารย์เสน่ห์จามาริกก็ดีอาจารย์นงเยาว์ก็ดีพวกเราทุกคนก็รู้แล้วว่า มันมีแผนที่จะทำรัฐประหาร แล้วก็ยั่วยุนักศึกษา ให้ประท้วงต่อไปนะมันเริ่มตั้งแต่ นำ จอมพลถนอมกลับมาหนหนึ่งแล้วก็ถูกขับไล่ออกไป มันต่อด้วย นำจอมพลประภาสจารุเสถียรกลับมาแล้วก็ถูกขับไล่ออกไปแล้วก็จบลงด้วยการ ให้ จอมพลถนอมเนี่ยไปบวชเป็นเณรที่สิงคโปร์แล้วก็เข้ามา บวชเป็นพระอยู่ที่วัดบวรนิเวศที่ บางลำพู
วันที่ 5 ตุลามีโทรศัพท์มาตามอาจารย์ป่วยกลับกรุงเทพเพราะมันมีเหตุการณ์วุ่นวายที่ธรรมศาสตร์ชัยยันก็บอกผมว่าเป็นโทรศัพท์ที่เรียกอาจารย์ป่วยไปฆ่า อาจารย์ป่วยกลับมาธรรมศาสตร์เนี่ยอาจารย์ป่วยก็ไล่คนออกจากธรรมศาสตร์
คือตอนนั้นก็หลังจากที่ได้เล่นละครแล้วก็ถูกกล่าวหาแล้วอะไรต่างๆแล้วเราก็จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับข้อกล่าวหาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับว่ามีการเจตนาแต่งหน้านักศึกษาแต่งหน้ากันเองด้วยเครื่องมือที่มีอยู่เพื่อที่จะเล่นละครช่างไฟฟ้านครปฐม2คนถูกจับแขวนคอเพราะช่างไฟฟ้านครปฐม2คนเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยกับรัฐบาลเผด็จการเหมือนกันที่จำได้ก็คือพออย่างก็เกิดละครและวิทยุก็ปลุกระดมใหญ่เลยเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะอาจารย์ป่วยก็มาเตือนแล้วในช่วงนั้นนะคะแต่ก็หลายคนรวมทั้งตัวเองก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีการปราบ
ใน
ปี 19 ตอนนั้นก็ถือว่า สถานการณ์ปลุกระดม โดยวิทยุยานเกราะ ปลุกระดมอยู่หลายวันนะ เช่นผมก็ถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ โดยใช้ข้อมูลว่า จังหวัดตรังไม่มีลูกเสือชาวบ้าน เพราะผู้แทนเป็นคอมมิวนิสต์ คนที่พูดเรื่องนี้สมัยนั้นก็คือ พันโทอุทานสนิทวงศ์ แต่ว่าความจริงแล้วมันบิดเบือนนะก็ ท่านอาจารย์เสนีปราโมทเป็นนายกรัฐมนตรีขณะ นั้น เย็นวันนั้นคนมาล้อมทำเนียบแล้วก็มีการบิดเบือนถ้อยคำของท่านอาจารย์เสนีเช่นพวกเราถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นับแต่คืนนั้นเป็นต้นมาเราก็หนีผมกับอาจารย์ดำรงก็ ไปด้วยกันโดยในตำรวจติดตามอาจารย์ดำรงเป็นรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์เขาพาไปนอนบ้านภรรยาเขาคืนหนึ่ง แล้ววันต่อมาก็ไปนอนบ้านคนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆไปเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่า หนังสือพิมพ์พาดหัวน่าตกใจ
ด้วยเหตุที่โรงเรียนช่างศิลป์เนี่ยมันติดกับธรรมศาสตร์ พอดีมีรุ่นพี่ที่โรงเรียนกันทลมมาเรียนคณะนิติศาสตร์แล้วแกทำกิจกรรม เจอกันแกก็เลยชวนไปเขียนโปสเตอร์ให้หน่อย เขียนคัดเอาให้หน่อย ก็ไปเข้ากับสังกัดอยู่ชมรมอีสานที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็อาศัยตึกโดมท่าพระจันทร์เป็นรังนอนตั้งแต่เข้าเรียนช่างศิลป์ อันนี้แหละเริ่มแหละความคิดทางการเมืองถูกหล่อหลอมจากตรงนั้น เขียนโปสเตอร์เขียนคัดเอาท์เขียนอะไรต่อมีอะไรช่วยไปติดโปสเตอร์ช่วยไปทำอะไรต่อมีอะไรกิจกรรมทางการเมืองในช่วงนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแทบจะทุกคนก็อ่านเกมมันออกแล้วว่านี่มันคือแผน ของการ รัฐประหาร นักศึกษาก็จะต้อง ติดกับ นี้นะฮะ มันน่าสนใจอีกตรงที่ว่าการแสดงละครของ นักศึกษานั้น มีเรื่องการ ล้อเลียนเรื่องการ แขวนคอพนักงานที่บริเวณลานโพ นะ แขวนที่ตรงต้นไม้ ต้นเล็กๆใกล้ๆต้นโพต้นใหญ่อะนะฮะแล้วก็ คนที่แสดงเป็น ผู้ถูกแขวนคอเนี่ย ก็คือคนที่ตอนหลังกลายเป็นช่างภาพมือดีชื่อเสียงโด่งดังมากของอสท.นะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อภินันท์บัวหภักดีใช่ไหม มีชื่อเสียงมากภาพนั้นน่ะมันถูกเอาไปลงในหนังสือพิมพ์หลายฉบับถูกเอามาอ้างอิงว่า หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะฮะ มีการ นำภาพ ที่ลงในหนังสือพิมพ์ ดาวสยามนั้น เอาไป ขยายต่อทำเป็นใบปลิว แล้วแจกไปทั่วๆเลย ใน ชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานครเนี่ย
6ตุลานี่ เผอิญนะครับ ปีนั้นเนี่ยอเมริกันเขา ตั้งประเทศมาครบ200 ปี เขาก็อยากจะเชิญคนไทย ไปสักคนหนึ่ง แล้วเขาเห็นผมเนี่ยเหมาะที่จะไปทูตอเมริกันเขียนจดหมายไปคัดค้านเลยนะครับ เลือกใครสุลักษณ์เนี่ยไม่เคยเป็นนักเรียนอเมริกันด้วย และโจมตีอเมริกันอยู่ตลอดเวลาเลือกมาได้ยังไง ไอ้คนที่ตกลงเลือกผมเนี่ย ไปบอกดอนสเวเลอร์เลยบอกเลือกถูกคนแล้วเป็นรายแรกทูตอเมริกันคัดค้านมา ผมก็เลยไปพูดอยู่ที่อเมริกาเดือนกรกฎาคมผมก็อยู่ที่นั่น แล้วก็ขากลับมาทางแปซิฟิกก็มา แล้วก็แวะลอนดอนวันรุ่งขึ้นจะไปปารีสแล้วจะกลับเมืองไทยที่ไหนได้ ลอนดอนคืนนั้นมันเกิด6ตุลาขึ้น
แม่มาตามเพื่อนบ้านเป็นเด็กหนุ่มเหมือนกันค่ะเราไม่รู้มาก่อนหรอกว่าเขาสนับสนุนนักศึกษาเขาเป็นเด็กหนุ่มโรงงานค่ะเป็นกรรมกรแต่เขาไม่เคยแสดงตัวอะไรเลยเขาก็แบบอยู่แบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวเขามาเคาะประตูบ้านมาบอกแม่ว่าผมฟังยานเกราะสถานการณ์ไม่ดีแน่ๆเลยอาจารย์ไปตามลูกกลับบ้านเถอะแม่ก็นั่งรถ43เกือบเที่ยวสุดท้ายแล้วรีบไปตามก็โชคดีมากเลยคุณธรรมศาสตร์กว้างใหญ่แม่ตามเจอพี่สาวอะพอตามเจอพี่สาวพี่สาวเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องอยู่แถวบริเวณเวทีแสดงเพราะเราต้องขึ้นเวทีแสดงก็มาตามที่เวทีเราก็บอกแม่ว่าลูกคงกลับไม่ได้อะเพราะว่าลูกจะต้องมีขึ้นเวทีนะแม่นะลูกต้องทำงานแม่กลับไปกับพี่ก็แล้วกันปรากฏว่าทั้งแม่ทั้งพี่เนี่ยยอมรับซึ่งเนี่ยต้องขอบคุณคนเบื้องหลังในครอบครัวของหลายๆคนที่เข้าใจนะคือตัวเองไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวนะเขาก็กลับ
ผมนั้น ออกจากธรรมศาสตร์ตอนเย็นแยกจากอาจารย์ป่วยอาจารย์เสน่ห์อาจารย์นงเยาว์ผมเดินลงจากตึกโดม ที่เราประชุมกันเนี่ย ไปออก ทางด้าน เดินลอดใต้ตึกเศรษฐศาสตร์ไปออกประตูท่าพระอาทิตย์ ผมจำได้ว่าเพลงสุดท้ายที่ผมได้ยินนะ คือเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา เป็นเพลงสุดท้าย ที่ได้ยินวันนั้น ที่ธรรมศาสตร์แล้วผมไปกินข้าว ที่แถวแถว แพร่งสรรพศาสตร์กับคุณสุจิตวงศ์เทศ แล้วเรานั่งกินข้าวอยู่ร้านข้าวต้มแถวนั้นนะ มันมีพวก คนเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยวิ่งมาแล้วเอาใบปลิวที่มีรูปแขวนคอนะแจกทั่วเลยเราก็รู้ว่าชิบหายแล้วนะแล้วผมก็กลับไป บ้านคุณสุจิตวงศ์เทศ ผมกลับบ้านไม่ได้
ก็คือบุกเข้ามาทางนี้เช้ามืดคือมาล้อมตรงนี้นะประตูทางฝั่งสนามหลวงจุดนี้เป็นจุดแรกของการปะทะ ก็มีผู้เสียชีวิตตั้งแต่จุดตรงนี้ นักศึกษาที่เป็นพวกหน่วยกาดที่แบบว่าอาสามาปกป้องผู้ชุมนุม ก็จะโดนยิงเสียชีวิตณจุดนี้จำนวนหนึ่งนะบุกเข้ามาข้างๆเนี่ยพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติใช่ไหมตอนนั้นเจ้าหน้าที่รัฐก็ใช้ตรงนี้แหละมาเป็นที่ซ่องสุมกำลัง แล้วก็มีการระดมยิงมาจากตึกพิพิธภัณฑ์
ใกล้รุ่งนะที่เขาบอกมีเสียงระเบิดเสียงนั้นนั่นเราก็ได้ยิน เราก็นอนอยู่นะนอนอยู่ใต้ถุนเวทีอะไรแบบนั้นนะก็มีคนบอกว่าเขาเริ่มโจมตีแล้วแล้วก็มีคนล้มไปต่อหน้าเราด้วยเราไม่รู้ปืนมาจากทางไหนมีเลือดมีอะไรก็เห็นอย่างเงี้ยนะแต่ในที่สุดเราก็ออกไปได้ทางท่าพระจันทร์บางคนบอกให้วิ่งไปทางท่าน้ำเพื่อจะกระโดดน้ำแต่เราว่ายน้ำไม่เป็นเราก็เลยวิ่งไปทางศิลปากรทางวัดมหาธาตุก็ไปไม่ทันถึงไหนก็มีบ้านข้างๆทางฝั่งขวามือของเรานะคะที่เป็นฝั่งตลาดเราก็บอกให้เราเข้าไปหลบในบ้านเราก็เข้าไปกันนะคะแต่เข้าไปได้ไม่ถึง5นาทีอะค่ะก็มีท็อปบูทวิ่งมาเราหลบอยู่ใต้เก้าอี้อะท็อปบูทวิ่งเข้ามาตึงตึงตึงแล้วออกมาให้หมดถือปืนจ่อตามใต้เก้าอี้อะไรอย่างงี้ออกมาให้หมดอะไรเงี้ยนะคะก็ลากออกมาหิ้วลากออกมาเลยนะลากออกมาเลยนะลากมาแล้วเป็นสิ่งของอะลากแล้วก็จับบางทีก็ตุ๊บโยนบนพื้นถนน หน้ากำแพงวัดมหาธาตุก็ตอนนั้นก็คิดนะว่าก็ คงตายแหละ
มันใช้วิธีบิดเบือนให้คนมาล้อมทำเนียบ ตอนมาล้อมทำเนียบมีสตรีผู้หนึ่ง เขาก็บอกอ้าว ไหนบอกว่ามาเพื่อไปป้องกันอะไรเนี่ยนะ แล้วทำไมถึงพามาไล่นายชวน นายชวนเป็น คนจังหวัดเดียวกับสามีหนูสามีเขาคือคุณพี่ธานีจริงจิตเป็นนายช่างชลประทาน แกเนี่ยโวยวายเลย แกโวยวายว่าหลอกเข้ามา แต่ว่า อันนั้นเป็น เหตุการณ์วันที่6ที่ คนมาล้อมเพื่อขับไล่ ผมกับไล่ อาจารย์ดำรงรัฐพิพัฒน์ คุณสุรินทร์ มาสดิต สามคนเนี้ย เป็นคอมมิวนิสต์แต่ว่าเรียนว่าวันเหตุการณ์ ในการประชุมครม.วันนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยการให้ข้อมูลในทำเนียบเนี่ยไม่ตรงกัน มีบางฝ่ายบอกว่าในธรรมศาสตร์คล้ายๆว่ามีอาวุธ แต่ว่าขณะเดียวมีตำรวจอีกคนหนึ่งก็มาบอกไม่มีมันมีซับซ้อนเพราะว่ามันมีคนแม้กระทั่งในครม.เองก็มีพรรคการเมืองบางพรรค ที่ เตรียมแม้กระทั่งในรถก็มีชุดลูกเสือไว้ ในรถท้ายรถนะ
เราก็จะเห็นภาพในวิดีโอที่ทหารถือปืนกลต่างๆเครื่องยิงลูกระเบิดเคลื่อนกำลังเข้ามาจากจุดนี้นั่นแหละแล้วก็บุกเข้าไป แต่ก็มีการยิงระเบิดนำไปก่อนแล้ว ก่อนที่จะบุกเข้ามาที่ระเบิดก็ไปตกในสนามฟุตบอลตั้งแต่ช่วงตี 4 ตี 5แล้วที่เราเรียกว่าปิดประตูตีแมวก็คือนักศึกษาไม่มีโอกาสที่จะหนีไปไหนได้เลย
คือเราก็ เชื่อว่าเราคงถูกยิงอ่ะคิดในใจว่าคงถูกยิงจากข้างหลังแล้วก็คงคิดว่ามันก็คงกระสุนมันคงร้อนมันไม่เคยโดนยิงนี่คงร้อนๆแหละมั้งนะก็มาที่หลังแล้วก็คงตายอ่ะแล้วถ้าตายมีวิญญาณก็ดีเราจะกลับไปบอกแม่ไปกอดแม่บอกแม่ว่าขอบคุณที่เลี้ยงลูกมาเป็นแบบนี้นะเราขอโทษด้วยที่ไม่ได้โตมาดูแลแม่อะไรอย่างนี้แค่นั้นนะรอยเขายิงอ่ะเขาก็ไม่ยิงอ่ะเขาก็ไม่ยิงเขาก็ไล่เราไปขึ้นรถบัสอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นก็อาจหารว่าไปเป็นกาด ให้กับ คนที่มาชุมนุม เป็นกาดอยู่ด้านหน้าในขณะที่ธงชัยกับอาจารย์สมศักดิ์ขึ้นเวทีอยู่ในเวลานั้น ตอนนั้นตอนรุ่งสางแล้ว แล้วก็ เอาคนเข้า ที่ตึกเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็โดนจับคลานออกมา หน้าสนามบอลให้ ทหารเหยียบหัวเล่นอยู่
คนเห็นเขาก็ไปบอกแม่ที่บ้านแต่ว่าไม่ทันเจอค่ะเพราะแม่กับพี่สาวก็ลุกมาตามหาศพน้องศพลูกตั้งแต่เช้าแม่พอมีรถเมล์คันแรกมาแม่ก็จับรถมาที่ธรรมศาสตร์เลยสนามหลวงถึงตรงนั้นแล้วแม่ทรุดเลยนะคือมันเดินต่อไม่ได้เลยคือเห็นเผาทั้งเป็นอ่ะแม่นั่งลงเลยแล้วยังไม่ได้กินอะไรด้วยในที่สุดก็มีใครไม่รู้มายื่นลูกชิ้นปิ้งให้แม่ไม้นึงมั้งแม่ก็เลยกินเข้าไปแล้วก็เดินแบบเซ็งๆแบบว่ารู้สึกหดหู่จนแม่ไม่ได้คิดถึงลูกคนเดียวแล้วตอนนั้นอ่ะแม่คิดในใจว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกับนักศึกษาแบบนี้นะคะแล้วก็กลับบ้านก็ในที่สุดก็มีคนไปบอกว่าถูกจับขึ้นรถ
คือในวันที่6ตุลาเนี่ยนะครับ มันเป็นวันที่ มีการประชุม สภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คนที่เป็นนายกสภา คือดร.ประกอบหุตสิงห์ อาจารย์ป่วย เป็นอธิการบดี เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่า เหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ประชุม ก็เกือบจะไม่ได้มีการพูดอะไรกันเพราะว่า เราก็รู้ว่าโศกนาฏกรรมมันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ป่วยก็ต้อง ถือว่า มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์เป็นความรับผิดชอบของท่าน เมื่อท่านไม่สามารถจะรักษาสถานการณ์ให้มันเป็นปกติ ทำงานต่อไปได้ท่านก็ต้องลาออก ท่านก็ประกาศการลาออก ต่อที่ประชุม ในวันนั้นเลย ผมจำได้แต่เพียงว่า ทุกคนก็เงียบ ผมเข้าใจว่าไม่มีใครพูดอะไร เมื่ออาจารย์ป๋วยลาออก มีคณบดี เศรษฐศาสตร์ ซึ่งใกล้ชิดกับอาจารย์ป๋วยมากๆคนหนึ่ง คืออาจารย์ลิลี่ อาจารย์ก็นั่งน้ำตาไหล มันก็จบ อาจารย์ป๋วยก็ ลุกขึ้นออกจากที่นั่งทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไป
เมียผมส่งโทรเลขไปไม่กล้าเอ่ยชื่อผมเลยครับ ส่งถึงน้องชายผมซึ่งเป็นลูกคนละพ่อเขานามสกุลต่างกัน ก็ให้บอกน้องชายผมบอกพี่ชายเพิ่งกลับ เนี่ยแต่ผมอยู่มันก็คงฆ่าผมมันเอาหนังสือผมไปเผา กี่หลายพันเล่มเลยที่บ้านเนี่ย มัน ก็จับเมียผมคนเดียวแต่เมียผมเขาก็บอกเขารับผิดชอบคนเดียวนะครับแต่เมียผมก็เลยไม่ได้ติดคุกไปอยู่ที่โรงพักบางรักเนี่ยทั้งวันแล้วก็ได้รับปล่อยตัวมานะครับ ว่าป๋อ วรพุทธชัยนามเขาอยู่ทางต่างประเทศ คุณแม่เขากว้างขวาง ก็ในวงการตำรวจก็เลยปล่อยมาเนี่ยผมติดอยู่ กลับไม่ได้ครับอยู่อังกฤษ
แล้วก็ถูกค้นบ้านนะ ในสุดก็ที่บ้านที่จังหวัดตรังก็ตำรวจเข้าค้น ห้องนอนค้นอะไรต่างๆอาจารย์วรงค์เตรียมอพยพไป ลี้ภัยการเมืองไปอเมริกาเตรียมแผนไปลงเรือที่ท่าเรือแล้วไปลง ขึ้น เรือที่สิงคโปร์แล้วบินจากสิงคโปร์ไปนะนี่แผนเตรียมผมด้วยให้ผมไปด้วยจนใกล้วันนะผมก็เลยบอกอาจารย์ครับอาจารย์อย่าไปเลยนะ ถ้าไปนี่เข้าล็อกเขานะครับ เพราะเขาหาว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์เราหนีอาจารย์ผวยไปก็โดนนะก็ถือว่ารุนแรงแต่ที่น่าเสียใจก็คือว่า นักศึกษาเสียชีวิตไปเยอะ เข้าป่าเยอะ เข้าป่า 2,000 กว่าคน
ภาพจำของ 6 ตุลาอันหนึ่งก็คือตอนที่ทหารเข้ามาปราบได้หมดแล้วสังหารนักศึกษาเสียชีวิตไปจำนวนมากแล้วก็บังคับให้นักศึกษาถอดเสื้อแล้วก็นอนราบลงกับพื้นแล้วมีรูปทหารถือปืนก็ เป็นภาพที่โหดร้ายและสะท้อนวิธีคิดของรัฐตอนนั้นชนชั้นนำตอนนั้นว่ามองนักศึกษาเป็นศัตรูเพราะวิธีแบบนี้ที่คุณให้คนถอดเสื้อแล้วก็นอนราบลงกับพื้นอันนี้มันเป็นวิธีที่ทหารจัดการกับเชลยศึก เมื่อเขาชนะศึกสงครามแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนักศึกษาออกมาจากตึกต่างๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาควบคุมไว้ที่สนามฟุตบอลประมาณ 300-400 คนรัฐบาลจะประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้จงได้และขณะนี้ได้จับคณะกรรมการศูนย์ได้6 คนแล้วโดยมีนายสุธรรมแสงประทุม
สายๆของวันที่6ก็โดนกวาดไปที่ ขังครั้งแรกอยู่ที่ชลบุรี โรงเรียนพลตำรวจชลบุรี แล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนพลตำรวจบางเขน แล้วก็พ่อแม่ขายวัว12ตัวมาไถ่แต่เงินไม่พอก็ ไม่ได้ไถ่ออก ไม่มีเลย คือตอนเขียนรูปก็เก็บไว้บ้าน ช่วง6ตุลาพ่อก็ไปเผาทิ้งหมดเลยพร้อมกับหนังสือ ที่บ้านดูน ที่ศรีสะเกษโดนคุกคาม พ่อก็กลัวผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกว่า มีอีหยังของบังน้อมไปเผาทิ้งให้หมดเด้อมีอะไรของถนอมที่นี่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งให้หมดแม้แต่เสื้อผ้าผมก็ยังไม่เผาเลย บอกพอรู้ข่าวว่าผมโดนจับพ่อแม่และครอบครัวก็โดนประณามว่าเป็นลูกเป็นครอบครัวคอมมิวนิสต์ ตอนเย็นตอนกลางคืนลูกสาวชาวบ้านก็จะเอาค้อนเอา ไม้ไปปาที่บ้าน
วันที่5ตุลาเนี่ย ผมเป็นนิ่วในถุงน้ำดีปวดท้องมาก แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวชแต่ผมไม่ได้กลับไปธรรมศาสตร์วันที่6ผมไม่ได้กลับไปธรรมศาสตร์ หลัง6ตุลาเนี่ยเพื่อนจำนวนมากออกไปอยู่ต่างประเทศนะ ชาญวิทย์ เกษตรศิริทวีหมื่นนิกรไปอยู่ญี่ปุ่น อภิชัยพันธเสนไปอยู่ออสเตรเลีย ผมก็คิดจะเข้าป่านะตอนนั้น ผมคิดจะเข้าป่าเพราะตอนนั้น ตำรวจตามผมทุกวันเลยนะลงจากคณะปุ๊บจะมีตำรวจยืนคอย เห็นก็คุ้นหน้ามีอยู่วันหนึ่งก็มีคนโทรศัพท์มาที่บ้านผมผมถามว่าใครพูด เขาบอกว่าสีกันผมถามว่าสีกันไหนเขาบอกสีกันบ้านทุ่ง ผมก็รู้ว่าสุชาติเนี่ยก็นัดเขาไปเจอที่ซอยทองหล่อ แล้วก็เดินจากซอยทองหล่อลงไปข้างล่างแล้วก็ย้อนขึ้นไปถนนเพชรบุรี ยืนคุยอยู่ 5-6 ชั่วโมงแล้วก็ตกลงไม่เข้าป่า
ในสุดนักศึกษาคนเหล่านั้นก็ไปก่อตัวในต่างจังหวัด แล้วก็รวมกลุ่มเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์ กลุ่มบางกลุ่มก็ออกวิทยุโจมตีประเทศไทย นอกนั้นหลายคนนักศึกษารุ่นน้องก็ ไปก็เป็นคอมมิวนิสต์ก็เป็นปฏิปักษ์ต่อบ้านเมืองโจมตีสถาบันแต่ในสุดตอนหลังก็กลับเข้ามา บางคนก็มีอุดมการณ์เข้มแข็งหลายคนก็อุดมการณ์เปลี่ยน
มีหลายคนที่รอดตายมาเพราะอาจารย์ป่วยไปไล่ออกจากเขตธรรมศาสตร์เช่นเจ้าของตะวันแดงเสถียรเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณอาจารย์ป่วยมากนะในวันนั้นเนี่ยอาจารย์ป่วยเขาถูกตามฆ่านะ ตามฆ่า แล้วแกก็ไม่คือแกไม่ได้เตรียมตัวว่าแกจะต้องออกนอกประเทศนะ
ผมทำงานกับอาจารย์ป่วยเนี่ยสั้นมากๆนะ ปีเดียว1ปีเต็ม ปี 2518 ถึง 2519 อาจารย์ป่วยต้อง ลี้ภัยการเมืองไปอยู่อังกฤษ นะฮะแล้วท่านก็ไปสิ้น ชีวิตที่อังกฤษผมเอง ก็ อยู่ไม่ได้ผมก็ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ญี่ปุ่น1 ปีเต็มอะไรทำนองนั้นนะครับ
ผมติดอยู่ที่อังกฤษไงครับ 6 ตุลาเนี่ยอาจารย์ป่วยท่านออกมาจากเมืองไทย แต่ก่อนนี้ไปเยอรมันไม่ต้องทำวีซ่า ท่านก็บินไปเยอรมัน แล้วท่านพูดกับทูตอังกฤษที่เมืองไทย ขอให้ทางอังกฤษออกวีซ่าให้ท่าน ท่านออกวีซ่าท่านก็ไปวันที่ 6 ก็พบกับผมวันนั้นเลยที่อังกฤษเนี่ย เราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ตั้ง มูลที่มิตรไทยขึ้นนะครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อฟรานซิสคริปแล้วก็ตั้งมูลที่ชื่อมิตรไทยขึ้น นะ พิมพ์วารสาร ลักลอบมาแจกในเมืองไทยเพราะในเมืองไทยตอนนั้นมันหมดมันคลั่งมากแล้วเราก็หาเงินหาทองช่วยคนที่เดือดร้อนนะครับไอ้พวกในป่ามาขอให้เราช่วยแล้วก็ส่งหยูกส่งยาไปช่วยเพราะเรา ไม่ส่งเงินไปกลัวเขาจะไปซื้ออาวุธเพราะเราถือสันติวิธีเป็นประการหลัก
คือ ทุกคนก็ตัดสินว่าจะเข้าป่า แต่ผม มันก็ถูกทดสอบเหมือนกันว่าการเข้าเนี่ย จะเข้าไปแบบไหนผมก็ไม่อยากให้ใครเป็นภาระแต่ที่นี่ทุกคนมีแต่เข้าป่าแล้วใครทำงานในเมืองอะ ผมก็ อยู่เพื่อที่จะ run underground จนถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า กลไกทางการเมืองหรือว่าเครื่องมือของรัฐตั้งแต่ปี 19 หรือว่าก่อนหน้านั้นจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย คือเราไม่สามารถที่จะพูดถึง collective mentality ในฐานะที่กระบวนการศึกษาของเราได้เลยมันกลายมาพูดเมื่อไหร่อ๋อมึงเปิดเผยตัว กูเล่นงานมึงแน่อะไรอย่างเงี้ย นี่คือลักษณะความไม่ปลอดภัยความไม่ unsecure ในบ้านนี้เมืองนี้
ตอนนี้ตำรวจก็จับกุมผู้ก่อการจลาจลได้ประมาณ 1,000 คนนุ่งกางเกงยีนบังคับให้ถอดเสื้อนอนคว่ำหน้าในสนามฟุตบอลแล้วก็พบศพในสนามฟุตบอลชาย 20 ศพหญิง 2 ศพประชาชนได้เฮโลเข้าสนามฟุตบอลแล้วก็รุมประชาทัณฑ์ กันจนเละจนจำไม่ได้นะครับในเวลานี้ก็ยังมีการ
สนามฟุตบอลเนี่ยก็ผ่านมาหลายเหตุการณ์นะแต่ว่าที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆก็คือ 14 ตุลา 2516 กับ 6 ตุลา 2519 แต่ตอนนั้น 14 ตุลาก็เป็นชัยชนะนะเป็นการชุมนุมที่จบลงด้วยการที่สามารถขับไล่เผด็จการได้แต่พอ 6 ตุลาเนี่ยสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ก็กลายเป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของโศกนาฏกรรมแทน